สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็พามาชมรุ่นใหญ่เลยนะคะรถครอบครัว โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นั่นเองนะคะที่น้องน้ำนะคะมีจอดเรียงรายอยู่สิบกว่าคันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของรถครอบครัวนะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะก็จะเป็น โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นะคะปี สองพันสิบหก นะคะสีเทานะคะหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะรุ่น สองจุดสี่ วี นะคะขับสองขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้โฉมของเขานะคะก็จะเป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะคะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ บี ไอ Beam คันนี้เลยนะคะไฟหน้าลูกแก้วนะคะส่องสว่างนะคะ มากแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรียกว่าสว่างจ้าเลยทีเดียวนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะกระจังหน้าก็สวยงามลงตัวเข้ากับตัวรถนะคะสีเทาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวคันนี้นะคะเรียกว่า สวยหรูดูแพงนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะหรือว่า ครอบครัววัยรุ่นนะคะ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะคะ คนทำงานหรือว่านักเดินทางนะคะ ก็สามารถใช้รถ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ คันนี้ได้นะคะ สำหรับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะ รถครอบครัว รถเรียกว่าไปกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะทัวร์ยกแก๊งก็ได้นั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องน้ำพาชมรอบๆคันกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ อ่ะในส่วนของล้อนะคะ ล้อมงล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางใหม่พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะคันนี้อ่ะด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับบันไดทางขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับนะคะ มีโครเมียมเรียบร้อยตกแต่ง สำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ นี่ โอ้โห ใหม่กริบเลยทีเดียวนะคะ ถ้าให้แบบ ให้เกรดให้เปอร์เซ็นต์นี่ เก้าสิบห้า บวกบวกบวกเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นความสะอาดนะคะ หรือว่าความใหม่นะคะ ของตัวเบาะเองนะคะ นี่ค่ะ เบาะนั่งตอนที่สองนั่นเองนะคะ สำหรับตอนที่สามนะคะ เบาะก็สามารถพับได้นะคะ ทุกคน ด้านหลังนะคะ ไม่มีผู้โดยสารก็พับเก็บได้เลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพนักพิง อึ๊บ นี่ค่ะ เท้าแขนนะคะ วางแขนได้เลย หรือว่าวางแก้วน้ำ วางเครื่องดื่มนะคะ ต่างๆได้เลยค่ะ ถ้ามีผู้โดยสารนั่งเพิ่มก็ พับเก็บไว้นะคะ อุปกรณ์เสริมนะคะ ในส่วนของ ชาร์จบงชาร์จแบตนะคะ ก็มีให้ถึงสองจุดเลยทีเดียวนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ มีแอร์ให้พร้อมเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ บงเบลนะคะ มีให้ครบนะคะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของแผงประตู ปุ่มล็อกเด็กนะคะ ตกแต่งมานะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็น ตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าคาดด้วยโครเมียมนะคะ ขนาดแผงประตูยังแต่งมาซะสวยหรูดูแพงเลยค่ะ นี่บันไดทางขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ ขึ้นได้สะดวกสบายเลยค่ะ อ่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนนะคะ ก็สามารถวางสัมภาระนะคะ กระป๋องกระเป๋าเดินทางได้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่ห้องโดยสาร ด้านหน้าหรือว่าฝั่งคนขับนะคะ นี่ค่ะสำหรับแผงประตูนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบประตูเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่ค่ะ ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ กุญแจรีโมทนะคะ ระบบ push start เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ให้ครบครันนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะ โหมดต่างๆนะคะ หรือว่ารับสายวางสายนะคะ โทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ นี่เกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะ Eco Mode Power Mode นะคะ มีมาให้ครบในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบออโต้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ มีระบบนำทางนะคะ จี พี เอส ให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะคะ สองจุดสี่ วี ขับสองนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เรามีให้เลือกหลายคันเลยทีเดียวค่ะ Fortuner รุ่นนี้นะคะ เข้ามานะคะ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปจนถึง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นะคะ ปี สองพันสิบหก รุ่น สองจุดสี่ วี ขับสองนะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกนะคะ เยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ติดจองค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ลูกค้าอย่ารอช้านะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ อยากจะจองนะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ นะคะ ยังได้รับส่วนลดนะคะ ทุกคันเลยทีเดียวค่ะ คันละ ห้าพัน บาทกันเลยนะคะ และพาคุณแม่มารับรถนะคะ ก็ยังมีกระเช้าส่งรักนะคะ ให้คุณแม่อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นของเราจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ เป็นโปรโมชั่นต้อนรับวันแม่นะคะ ใครอยากได้นะคะ ก็อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ก็จับจองเข้ามาได้เลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือโทรมาที่น้องน้ำก็ได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ จะจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือลูกค้าจะจัดเต็มฟรีดาวน์ก็ได้นะคะ น้องน้ำจัดให้ได้นะคะ เงื่อนไขต่างๆ โทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยค่ะ